One Day Trip ที่พิษณุโลกตั้งแต่เช้ายันเย็นกินอะไรดี เซฟไว้จะได้ไม่พลาด เริ่มต้นมื้อเช้าที่ Finally Coffee คาเฟ่ feel เท่ริมแม่น้ำน่าน ใจกลางย่านตลาดเก่า กาแฟดี dirty เย็นสะใจ จับคู่ควีนอามันหอมหนึบโดนใจทุกช็อตเลย แวะกราบพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อย ขอให้คลิปปังๆด้วยเถิดสาธุ มื้อเที่ยงจัดหนักที่ร้านบ้านไม้ ร้านอาหารไทยโบราณ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยบรรยากาศบ้านไม้คลาสสิก จัดเต็มของดีพื้นบ้านแบบพรีเมียม มาเดินเล่นที่ตลาดเจริญผล ตลาดเล็กๆ แหล่งรวมสตรีทฟู้ดน่ากิน ไอติมไข่แข็ง ตีไข่แดงสดๆ โปะหน้าหวานมันจากกะทิแท้ ป้ามวยลูกชิ้นทอดมีทั้งหมูและเนื้อ ทอดใหม่ๆหนึบหนับ น้ำจิ้มเผ็ดหวานสูตรเฉพาะ ข้าวเกรียบปากหม้อราดน้ำกะทิชุ่มๆ ไม่เหมือนใคร ละมุนแต่เข้มข้นลงตัว พักร้อนให้เย็นใจที่ Rush ร้านคาเฟ่สไตล์ Loft Industrial ที่ดิบ dark แสงสวย สายกาแฟและสายถ่ายรูปไม่ควรพลาด จบด้วยมื้อค่ำที่ร้านในตำนาน ปักนัง ร้านข้าวต้มแต้จิ๋วเก่าแก่เมนูเด็ดเรียงราย อย่างปลาช่อนเกี่ยมฉ่ายต้มเค็ม ผัดผักบุ้งกะปิหมูกรอบและยำปลาสลิดสุดยอดความอร่อยที่มีมายาวนานอ้อยสบายพุงนี่แค่วันเดียวนะ มีร้านไหนเด็ดอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเราจะตามไปกินค่ะ